น้องญิงเมือเฮือนเมืองเหนือแล้วเน้อ ไหลนั่งแซออโต้มาบ่อนจอดเฮือเหาะ หนังสนามบินดอนเมืองบางเกาะ ไหลเจอ5 โมงกำ ก็ย่างเข้าเฮือเหาะ ไหลบ่อนนั่งแก้มหน้าต่าง ไหลแลปิเฮือเหาะหลอกให้นี่ ตอนเฮือเหาะแลนขึ้นเต้งฟ้า หรือเซาแค่ว่าเทคออฟ ก็อึดที่จิงำฮอด ตอนปีน้องเฮาขึ้นขี่โตหง นั่งหอแก้วไปเมืองแถนแต๊ ไหลเห็นฟ้าเห็นบ้านเห็นเมือง แล้วก็ก้อยๆ จากไป แล้วก็มาฮอดเมืองสองแคว พิษณุโลก ที่น้องญิงจิต้องมีคนมาฮับ แล้วก็นั่งแซออโต้ ตาวไปติ่งกำแพงเพชร บ้านเกิดเมืองนอน หนังบ้านลานตะบัว บ่ว่าเป็นตางที่ก๋ายมา ระยะเวลาที่ก๋ายมา เอเท่ามีความสุข มีความทรงจำที่ดีๆ จื้อเล่าก็สอไหลย้อน ปี้น้องเมืองลางจุผู้จุคนเน้อ